เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะอืมเป็นยังไงคะแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
ครับผม ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือครับผมก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากฮะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมทีมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมทางหน้าจอด้วยในวันนี้นะครับผม
ใช่เปิดประเทศเอมารีอย่างเป็นทางการแล้ว
อ่า
วันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายกันเข้าวังเพียบเลย รู้สึกว่าชอบ ขอบคุณที่ทุกคนมาหา แล้วก็ขอบคุณทีมหน้าจอทุกคนด้วยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าข้างหลังอันเนี้ยเวอร์ที่สุดที่เคยสัมมาแล้วเป็น back ที่เวอร์ที่สุด
หนูจะเอาไปตั้งบ้านไหมล่ะเนี่ย
เนี่ยนะ
หนูอยากสัมกับ back นี้ทุกครั้ง
detail มาก
<laughs>
แต่หนูต้องยกไปเองนะพี่ออฟบอกถ้าหนูจะสับอะไรนะใช่
โอ้ ช่วยยกหน่อย ช่วยยกหน่อย มันสวย
อ่าไม่ใช่แค่แบบผักเถอะชุดแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอ่ะขอฝั่งนู้นก่อน
ได
ครับ
ชุดคุณยังไง้คะคุณจิมมี่
ชอบชุดมากเลยครับ เอา
เออ
จริง
จริงๆ เรารู้สึกว่า
เราใส่ออกจากบ้านทุกวันได้
จริง ๆอยากขอซื้อไว้เลยอะแล้วเราจะแบบทำเป็นตู้โชว์ไว้อะเออ
อืม
เลย
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าลงทุนกับทุก ๆ อย่างจริง ๆอะครับ แล้วมันกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันได้ถูกมองเห็นได้ถูกลงรายละเอียดขึ้นมา มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออกมาตามที่เราคิดว่ามันจะออกมาดีหมดเลยอะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าชุดคือตัดใหม่หมด
ใช่ใช่ใช่
ตัดใหม่ทั้งหมด
อืม
ก็ตอนที่จำได้ว่าตอนแรก ๆ ที่เราเข้ามาในการถ่ายทำอะครับ แล้วเราก็มองไปที่ราวตากราวที่ราวตากผ้า
เราตากผ้า
ราวที่วาง
คือซักตรงนั้นเลยอะ
ราวที่แขวนผ้าไว้อะแล้วเราก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งว่าโหเออ
อ่าอ่า
ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยอะอืม
อยากมีความรู้สึกนั้นบ้างของผมโอ้
ใส่อยู่ชุดเดียว
สองสามตัวเอง
ใส่วนไป
<laughs>
ใส่อยู่ไม่กี่ชุด
องครักษ์
ไปวนไป
โอมล่ะครับ
ครับผมชุดโอมเหรอก็ present อะไรดีล่ะก็ก็เป็นองครักษ์เขานะครับผมก็จะมีแบบ
ฮะ องครักษ์เขาเหรอ
เป็น
เป็นเป็น
เป็นคนสนิทแล้วกัน
คนสนิทละกัน คือคือจะเป็นองครักษ์คน
คนสนิท
องครักษ์เขา
เดียวในเรื่อง
เออ
เออ
แป๊บนึง
อ๋อโอเค
มุกเขาอะเราจะเอาไปใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
เออ
ต้องขอแก้ตัวว่าเป็นแค่คนสนิทเฉยๆ
เออ
อ่า
ครับเราเราไม่ได้รักใครที่จะมากขนาดที่จะไปเป็นองครักษ์เขาขนาดนั้น
เออ
ไม่รักเหรอ
รักครับผม
เฮ้ย
เรา
ในเรื่องใช่ไหมเออในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องในเรื่องไม่แต่ว่าเราผมหามากไม่ได้ไงใ
ครับ
แล้วนอกเรื่องอะ
ช่ ก็
รักครับผมรักครับ
ครับ
<laughs>
รักทุกคนครับผม
ครับนอกนอกเรื่องครับ
ก็ไม่ค่อยผมผ่านเท่าไหร่นะครับผมก็เออ
เออ
รู้แต่ชุดสวยมาก คือแบบชุดมันส่งหน้ามากเลยอะ
อ่ะเราลอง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 
ชุด
อะไรนะ
เราลองเราลองชมเราชม
ชุดส่งหน้า
แล้ว ชุด
เอาพูดตามหนู
ชุด
ชุดส่ง
พูดตามหนู
ชุดส่งหน้า
อ่าอ่าเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเรารอชมเราชม
หน้าส่งผม
หน้าส่งผม
อ่า
ผมส่ง inner
ผมส่ง inner อ่ะหนูพูดเลย
อิน <laughs> หนูคิดไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> ขอบคุณนะนุนิวก็นั่นแหละครับก็ชอบทุกชุดที่ใส่ในเรื่องเลย ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าแอบเมาส์ได้ไหมแบบคือชอบชุดน้องคริสที่สุดในเรื่องเลยแบบคือแต่ละชุดคือแบกสุ่มไก่
ชุดใครนะ อ๋อน้อง
<laughs> แบกสุ่ม
น้องคริสใช่
คริส
ไก่
น้องคริส
ไหม
อืมน้องคริสครับผมอืม
โอ้โห
พอพอมันเป็นชุดผู้หญิงปุ๊บเขาก็เลยแบบจับก็
สุ่มไก่
ใช่
น้องคริสอยู่ฟีนิกซ์เมืองอะไรนะเดี๋ยวนะขอโทษที
ทวิชเม
ครับเมธา
ชวิชเมธา
ธา
ผมว่าเอาจริงๆนะน่าจะเป็นชุดที่น่าจะเต็มแล้วก็สวยในทุกๆซีนของน้องคริสอะเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาใส่ได้แบบเต็มที่มากอะรอดูรอดู
อ่ะพี่ซีล่ะคะองครักษ์ชุดคุณยังไงบ้างคะในเรื่อง
ครับ
เห็นว่าต้องแบบหุ่นเหินจะต้องแบบ
สีดำแน่นอนฮะ
save ไว้
หุ่นก็ไม่ได้โชว์หรอกเราใส่เสื้อผ้าใช่เราเป็นองครักษ์
ไม่ หมายถึงมันหมายถึงชุดแบบว่ามันต้อง เออเป๊ะเป๊ะ
โอเค
อ๋อต้องใช่ครับต้อง
พอด
ต้องเป๊ะฮะต้องพอดีครับเพราะว่าเป็นคนแบบระเบียบครับผม
ี
เดี๋ยวช้อนตา
ใช่ก็ มีอยู่ไม่กี่ชุดจริงๆแต่ก็ดีใจฮะที่มีแบบว่าหลายชุดเพราะรู้สึกว่าวิชาหนูทุกครั้งในการเปลี่ยนชุดเพราะว่าชุดหนูใส่ยากแล้วก็มันแบบมีหลาย layer มากแล้ว detail มันเยอะมากอะไรเงี้ยฮะก็อิจฉาเขา
เราอยากได้ใส่ใส่ชุดไทยอ่ะ
อยาก อะไรนะฮะ
ถ้าเลือกได้เราอยากใส่ชุดไทย
ผมขอทีมสไตลิสต์แบบว่าขอชุดแบบองครักษ์เป็นสีแดงสีเขียวอย่างงี้ไม่ได้หรออะไรเงี้ย
มาใส่ชุดหนูไหมล่ะ
เออ
ชุดหนูใส่ไม่ได้
จะได้แบบ
ถ้าเฮียใส่ชุดหนูเสียเลยนะ
แน่นๆอ่ะ
เออ
ไม่งั้นจะยัดไม่เข้า ติดกล้าม
ไม่อยาก ไม่เข้า
ติดกล้าม
อืมก็คือแบบว่าเรื่องชุดพี่ซีไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาฮะมีไม่กี่ชุดฮะ
เออเพราะว่ามีบางฉากที่ไม่ต้องใช้ชุดด้วย
อ่าใช่ บางฉากบางใช้ครับใช้ทุกชุด
ไม่รู้อะไรเลย
อุ้ย
วาย
ใช้ทุกชุดฮะใช้ทุก
อุ้ย
ซีนอะไรนะ
ชุด
นิวล่ะคะเออ
อ๋อ เฮียบอกว่าอยากอิจฉาหนู เฮียบอกว่าอิจฉาหนูมาก อยากให้เฮียมาลองเป็นหนู แล้วจะรู้ว่าเปลี่ยนชุดมันเหนื่อยมาก
ใช่ทุกวันนี้หนูผอมเพราะว่าชุด แอล เอส เพราะว่าชุด
ไม่คือชุดมันต้องพอดีแล้วมันต้องหุ่นต้องเสียอย่างเงี้ย แล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้ง่าย บางทีแบบรายละเอียดเยอะ
อืม
ต้องจิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเยอะ แล้วก็ยืนใส่นานมาก
ใช่ใช่
ช่วงแรกๆคือแบบยืนแล้วก็ เหมือนเป็นตุ๊กตาให้พี่ๆแต่งตัวอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอ่ะ
ใช่หมดเวลากับการแต่งตัวเยอะพอสมควร แต่ว่าออกมาสวยทุกชุดชอบทุกชุดเลย ชอบชุดส่วนใหญ่จะแบบโชว์หุ่น
เออ
โชว์หุ่นแทบทุกชุดเลยครับ ชอบมาก
ชุดสวยชุดสวย
อ้าวแล้วคนล่ะ
อ้าว ไปยังไงดีนะ
คนก็สวยครับผม
เออ
อืม
ให้ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
ให้วันหนึ่ง ใช่ครับชมทุกวันชมทุกวันเดี๋ยวเขาก็คิดใจอ่ะจริง
เออ
ใครจะไปชมว่าสวยทุกวันน่าหนูใช่ปะ
ไม่ต้องชมก็ได้ ถ้าไม่มีใครชมหนูก็ชมตัวเอง
เออ
เออแต่ว่าคือชุดหนูก็สู้อากาศเหมือนกันนะคะ
เออหนูชมตัวเองทุกวันจริง
เห็นว่าตอนถ่ายทำก็คือ สู้อากาศประเทศไทยมาก
อ๋อชุดใช่ไหมจะมีบางชุดแบบสมมุติงานเป็นงานพิธีใหญ่ๆในเรื่องอย่างเงี้ยก็จะมีเอ่อที่ไหล่ที่หนาๆและหนักมาก <chuckles> ต้องแบกไปด้วย ซึ่งเอ่อก็ร้อนด้วยก็มีร้อนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วด้วยความที่เอมารีจริงๆไม่ใช่เมืองหนาว เป็นเมืองที่แบบอากาศปกติคล้ายๆไทยอาจจะเย็นกว่านิดหน่อยใช่ครับก็เลยเป็นชุดที่เอ่อไม่ได้หนาเป็น feel บางๆแต่ว่า detail เยอะ
สบายแค่ว่าต้องรักษาหุ่นตลอด
ใช่ แต่เราต้องรักษาหุ่นตลอดเพราะว่าบางทีเอ่ออ้วนขึ้นน่ะใส่แล้วมันแน่นน่ะกางเกงอะ
<laughs>
มีจริงๆนะเพราะว่าถ่ายไปห้าสิบกว่าคิวแล้วมันก็มีอ้วนบ้างผอมบ้างต้องคงหุ่นแบบนี้ไว้ตลอดไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ
แล้วข้าวกล่องก็อร่อยอร่อย
กินแฟต
อ้อ
เอออร่อยมาก
กินแฟตเลย
นูนิวกินแฟตเลย
อ่ะเจเจอะค่ะ
ปลาร้าทอด
เมื่อกี้พูดบนเวทีอะไรนะคุณเป็นอะไรนะ
เออ
อะไรนะ
คุณเป็นคนธรรมดาเหรอ
เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
แล้วคนธรรมดามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ
คนธรรมดาคนธรรมดา
ได้ไปเลยไปไปเลย
คนธรรมดาแต่เร้าใจครับเ
เออ
ชอบมากเป็นคนธรรมดาจากเมืองมีนาครินทร์
ออ ไม่แต่ว่าจริงๆก็ในเรื่องก็คือเราก็จะถ้าใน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 ตัวแทนแหละก็อาจจะเป็นคนธรรมดาคนเดียวจริง ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วแอบเป็นข้อดีตอนถ่ายทำนะครับชุดก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดขาว แล้วก็แล้วก็
สบายๆใช่ไหม
เปลี่ยนแค่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างสบายใช่แต่ว่าก็มันก็ detail นะมันก็มี detail เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใส่ออกมาแล้ว คนมันดูดีใส่มันก็ดูดีครับผมใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
หนู่ต้องหันมา
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ถาม
ใช่
ใช่
ฝั่งนี้สินะ
ครับใช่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 
คนประเทศนี้ดูดีทุกคน
ทำไมหันไปฝั่งนู้นนะ
คนนี้ต้อง auto ตอบให้อยู่แล้วครับ
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นตอบเลย
เออ
เขาไม่ได้ถาม
งั้นเราลองถามอ่ะงั้นลองถามต่อลองถาม
ไม่ต้องตอบครับ เอาถามเลย
หนูลองถามเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้ไหม
ผมใส่แล้วเป็นไง
น่ารักครับ
ขอบคุณครับผมไปถึงฮะ
ฮะ
เมื่อกี้เรายังตอบได้แค่สวยเลยเอออ่ะพี่เนทนะคะ
อ๋อ
ครับผมของผมก็จะบอกว่าชุดผมอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมมาจากประเทศ
รู้จัก
อ่าประเทศบูจาครับไม่ใช่ประเทศเอมารีแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยผมชอบเอมารีมากๆครับผมใช่แล้ว
เออ ชอบอะไรอะคะ
ชอบชอบเมืองมีนานครินทร์ครับผม
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเอ่อต้องไปติดตามดูในซีรีส์ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆจะบอกว่ามีนานครินทร์ก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนของเมืองทะเลนะครับผมใช่เพราะว่าอันนี้ไม่มีใครมาจากมีนานครินทร์เลยนอกจากเจเจครับผม
เออ
อืม
ใช่ครับผมชอบผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับผมชอบเล่นน้ำชอบเล่นทะเล
น้องเนทชอบเล่นน้ำ
ใช่
เออแล้วชุดนะคะชุดนะคะชุดนะคะ
แต่ว่า ชุดของผมก็เหมือนพี่ๆทุกคนเลยที่บอกว่าเหมือนกับมันจะรัดมากๆครับผมใช่เพราะว่าเวลากินข้าวผมก็รู้สึกว่าคือผมกินข้าวกับพี่ซีพี่ซีก็จะปลดปลดกระดุมตลอดใช่ผมก็ถามว่า
มันแน่นนะ
เออ
แน่นเหมือนกัน
มันแน่นจริง
แต่มันแน่จริงๆเพราะว่าเหมือนกับทรงพวกทรงเสื้อพวกเรามันต้องเหมือนกับรัดรูปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ถึงแม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่เราก็ต้องแบบควบคุมอาหารด้วยครับผม
แน่น
อ่าเดี๋ยวแฟนๆจะได้ชมวันนี้
ครับ
ปลอดภัยใช่ไหมคะอ่า
ใช่
ฝากแฟนๆนิดนึงว่าแบบชมแล้วยังไงติชมกันได้แล้วค่อยไปดูพร้อมกัน
อืม ใช่ครับ วันนี้ก็มาดู อี พี หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมๆกันนะครับ หลายพันคนเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่ายังไม่เห็นอะไรเหมือนกัน ก็ช่วงแรกๆเกริ่นไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าวังตามที่ทุกคนคิดไว้ ซึ่งทุกคนที่อ่านนิยายก็น่าจะรู้นะครับ ก็มาเราดูซีรีส์พร้อมกันละกันคืนนี้ แล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วเนี่ย เอาไป spoil ข้างนอกได้ไหมนะ
อย่าดีกว่า
อืม อย่าหรอ
เก็บไว้ดีกว่า
อาจจะพูดถึงได้บ้างแต่ว่าไว้
พูดถึงกันได้แต่
เอ่อ
คนที่อยากหลบ spoil ก็อยากเข้าแท็ก
อ๋อใช่ ใครที่แบบอยากหลบ spoil ก็เอ่ออย่าเข้าแท็กละกัน <laughs> ใช่แบบ
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้เนาะ
ได้นะทีมคุยกันได้อยากฟัง
บรรยายความสวยงามอะไรได้ครับ
เพราะอยากอ่านแฮชแท็ก
อืม
ใช่ แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องก็อาจจะเก็บเก็บไว้บ้าง แล้วก็ไปรอดูพร้อมกันวันที่สามพฤษภาคม
ใช่ครับวันนี้ทุกคนก็จะได้ดู อี พี ศูนย์ด้วยนะครับผมมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับของตัวละครซึ่งที่จริงอ่ะผมแอบเห็น intro มาแล้วก่อนเข้าเรื่องมันจะมี intro ใช่ไหมทุกคน intro อลังการมาก เขาเขาเรียกว่าอะไร intro แหละ
intro
อ่า
ก่อนที่เข้าซีรีส์มันจะมีซี
ก่อนเข้าอ๋อ
จี อะไรแบบว่าอลังกง อลังการมาก
อ่าฮะ
opening scene
เป็น
อ่า
เอ่อ
เกริ่นใช่ไหม
ผมมาชอบสิ่งนั้นมากเป็นเกริ่นก่อนเข้าเรื่องจริงนะครับ
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
เจ้าของค่าย กลับมาเป็นเจ้าของค่ายแล้ว ออกไปแล้วกลับมา
นอยอ่ะไปดูอยู่คนเดียวเลย
ซื้อแล้ว
ดูแค่นิดเดียวดูแค่นิดเดียวหนู ครับผมก็ฝากด้วยก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมอลังการสมการรอคอยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เล่น X ได้เล่นเทรนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วก็นักแสดงทุกท่านแล้วก็นักแสดง ทุกท่านแบบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ
โอเคค่ะ
เปล่าอะไรไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ฝากก่อนฝากช่องไหนหนูช่องไหนที่ไหน
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
แล้วไปดูพร้อมกันวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ดี เวลา สามทุ่มครึ่ง
ครับ
และเอ่อเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ทางแอป ไอ ซี
อ่า
ครับผมสี่ทุ่มครึ่งครับ
โอเคค่ะ insert ค่ะ